มียนนารีนะคะ ซึ่งวันนี้มีคนเสื้อแดงและผู้ที่ศรัทธาในแนวทางการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของไม้หนึ่งกกุนทีไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายในงานฌาปนกิจศพของเขา เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากคุณชยกรกำโชค รายงานสดมาจากวัดเสมียนนารีค่ะ คุณชยกรเชิญค่ะ
ครับคุณพัทวี สิบสามนาฬิกาคือเวลาประชุมเพลิงในพิธีฌาปนกิจศพของไม้หนึ่งกกุนทีนะครับซึ่งขณะนี้ที่เมรุของวัดเสมียนนารีก็ตกแต่งไปด้วยธงสีแดงเพื่อเป็นเกียรติให้กับไม้หนึ่งกกุนทีนะครับในฐานะกวีคนเสื้อแดงด้านคนเสื้อแดงก็มาร่วมงานจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและการ์ดของคนเสื้อแดงครับ บรรยากาศภายในศาลาตั้งศพของไม้หนึ่งกกุนทีหรือกมลดวงผาสุกเต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติมิตรของผู้เสียชีวิตนะครับรวมทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงที่เดินทางมาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อรอพิธีฌาปนกิจที่จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกา ด้านบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เดินทางมาแล้วในขณะนี้นะครับได้แก่นายจรัญ ดิษฐาอภิชัยนายการุณโหสกุลนายวรชัยเหมะนายแพทย์เหวงโตจิราการและนางสาวสุดารังกุพันธ์เป็นต้นนะครับ มีครอบครัวคนเสื้อแดงจากจังหวัดอุดรธานีเดินทางมาตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นำโดยนางทองมาเที่ยงอวนเธอเป็นมารดาของนายวันชัยรักสงวนสินนะครับเป็นคนเสื้อแดงที่ถูกจับกุมไปในคดีทางการเมืองเมื่อปี ห้าสาม หลังจากนั้นลูกชายของเธอก็ป่วยและเสียชีวิตในเรือนจำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางทองมาบอกนะครับว่าสิ่งที่นางทองมาจำได้ไม่มีวันลืมก็คือไม้หนึ่งกกุนทีเดินทางมาเยี่ยมลูกชายของเธออย่างสม่ำเสมอครับ รู้จักพี่ไม้หนึ่งครั้งแรกเมื่อไหร่
ถ้ายังไม่คารวะศพ
อาจารย์ที่ลูกชายตายค่ะ
อยากจะคารวะ ก็กลับไปทางนี้เลย
คือมาเยี่ยมที่งาน
กลับมาเข้าคิวนิดนึง
จ้าไปเรียกที่งานศพแล้วก็ไปออกไปเยี่ยมเรื่อยๆ
อย่าช้า นี่เป็น สายทานของความเชื่อมั่นสายทานของศรัทธา
ความรู้สึกที่มีต่อพี่ไม้หนึ่งตอนนั้นเป็นยังไงที่เขามาเยี่ยมใส่ใจลูกชาย
สายทานของน้ำใจที่พวกเรามีต่อผู้วายชนต่อครอบครัวของเขา
เพราะว่าเขาเขาสงสารแม่เขาก็เลยออกไปเยี่ยมครอบครัวของแม่
พ่อแม่ของคุณไม้กอกุนที ที่มาวันนี้
ครอบครัวของแม่ทุกข์ยากหลายก็เลยออกไปเยี่ยมเพิ่นก็เลยซอยเหลือแม่
ก็คงจะปลื้มใจ อาจจะคิดไม่ถึงว่าลูกชายที่ ได้เสียสละ เลือดตัว
เมื่อแม่
ด้วยความเชื่อส่วนตัวเขาแท้ๆวันนี้นะครับผลตอบแทนที่เกิดขึ้น
เฮ็ดเฮียนมาแล้วเพิ่นก็ เที่ยวออกไปเยี่ยมแล้วก็เพิ่นก็หาเงินไปให้แม่เฮ็ดงานเฮ็ดเฮียนจนแล้ว
ผลตอบแทนนั้นก็คือ
อ่า
พอทราบข่าวการเสียชีวิตก็เลยรีบ
แม้เขาไม่อยู่แล้วพวกเราก็มาคารวะ
จ้าพอรู้สึกเขาที่ก็เลย
มาแสดงออก
ได้ยินข่าวแล้วก็เลยมางานศพเพิ่นมา
ถึงความเชื่อมั่น
เรียกในงานศพเพิ่น
และศรัทธาในสิ่งที่เขาได้ทำไว้ให้พวกเรา
จ้า
ถ้ามีอะไรจะพูดกับพี่ไม้หนึ่งได้จะพูดว่าอะไร
แม้หัวใจเขาจะหยุดเต้นแต่อุดมการณ์การทำงาน
เพราะว่า
ความคิดเจตนารมณ์จะไม่หยุด
เพราะว่าเสียใจมาก ที่เพิ่น
ยังจะทำงานขับเคลื่อนในเส้นต่อไป
เมื่อหน้าเดียวกับจากกันไปเลย
ยังจะไหวยังจะสู้เพื่อเขย่าเผด็จการในประเทศนี้ต่อไป
เพราะว่าบ้านเมืองเฮากำลัง กำลังวุ่นวายอยู่กันอยากให้เราซอยบ้านเมืองเข้าไป
ว่า กำลัง
บรรยากาศที่วัดเสมียนนารีถูกรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมทั้งอพปชและกาดนปชอย่างเข้มงวดทั้งด้านนอกและด้านในของวัดนะครับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงานโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวสามารถจอดรถได้ตลอดแนวถนนโรเคิลโรดและตลอดแนวรางรถไฟด้านหน้าวัดเสมียนนารี ประชาชนที่มาร่วมพิธีฌาปนกิจศพของไม้หนึ่งกกุนทีในวันนี้จะได้รับของที่ระลึกเป็นเสื้อสกรีนใบหน้าของไม้หนึ่งกกุนทีนะครับและหนังสือกวีนิพนธ์สถาปนาสถาบันประชาชนกวีนิพนธ์บทแรกที่เขาแต่งในฐานะกวีทางการเมือง บรรยากาศสดที่วัดเสมียนนารีขณะนี้นะครับเป็นการแห่ศพของไม้หนึ่งออกมาจากศาลาแล้วนะครับแล้วก็ได้แห่ประทักษิณสามรอบที่เมรุวัดเสมียนนารีท่ามกลางการลุกขึ้นยืนไว้อาลัยของคนเสื้อแดงจำนวนมากแล้วก็มีการเปิดเพลงนักสู้ธุลีดินเพื่อเป็นการไว้อาลัยด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณชยกรกำโชคนะคะส่วนความคืบหน้าทางคดีนั้นนะคะจากเดิมที่มีการข่าวนะคะว่าตำรวจสน.โชคชัยนะคะจะขอให้ศาลอนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยสองรายในช่วงบ่ายวันนี้แต่ว่าล่าสุดนะคะตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินการตามที่เป็นข่าวโดยระบุนะคะว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนค่ะ